เวลานี้การเวลา,าใกล้จะถึงวันพระราชสมภพของพระมหาบุพระราชสมภารอาตมาขอรัตนาบรมีพระองค์สมเด็จพระพิชิตม,มาณเบรมศา,าสัญาสัมมาสัมพุทธเจ้าแด่พระอริยสงฆ์งทั้งหมดความดีของเทวดาราพรมแล่พระสยามเทวาธิราชขอจงเป็นสิธิาสายความปลอดภัยให้เกิดแก่พระองค์ ขาให้มีความพระเกษมสมรานมีความประสงค์สิ่งใดโดยธรรมขาให้สิ่งนั้นส้องความประสงองพระองค์จงทุกประการเขาถวายพระพรพระมหาบกพิตรฒรราชสมภารในการครั้งก่อนพระองค์ได้มีพระพระราชดำรัรสตรัสสั่งเส้นทางไปสู่พระนิพพาน ้าที่ทรงมีพระราชประสงค์พระตรัสถามมานั้นถูกต้องทุกอย่างแต่ถ้าว่าทางเข้าสู่พระนิพพานนั้นถ้าจะว่ากันโดยไหนที่จะเข้าถึงจริงๆองค์สมเด็จพระมหาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงจัดแนวทางเข้าสู่พระนิพพานไว้ถ้าพูดถึงจุดในจิตของกำลังใจ ก็มีสิบ,บระการด้วยกันคือหนึ่งทานการให้สองสิ่งการรักษาความเรียบร้อยทั้งกายวาจาและจิตสามในครรมะที่มีอารมณ์สถิตอยู่ในด้านของปุมจันสี่สัจจะความจริงห้าวิิยะความเพี่ยนหกปัญญาความรอบรู้เจ็ดขันติความอดทนแปดเมตตาความยอมรับ ไปสิทธิ์ีสิ่งนะลกัน,กนห้าเก้าอธิษฐานการตั้งใจมั่นสิบอุเบกขาความวางเฉยบคุคคลทุกคนที่จะเข้าสู่พระนิพพานได้นั้นต้องมีกฎสิบประการครบถ้วนประจําใจประจําใจ <c oughs> <c oughs> จะปฏิบัติในความดีในตอนใดตอนหนึ่งก็ตามที ถ้ามีอารมณ์สิบประการนี้ครบถต้นบริบูรณ์องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงตรัสว่าเข้าถึงพระนิพพานได้เหมือนกันหมดการที่พระมหาวพิตรราชสมภารทรงตรัสถามมาในเรื่องการเข้าสู่พระนิพพานเป็นทางสามสายอาตมาก็เห็นว่าทรงตรัสถามมาล้วมีความเข้าใจถูกต้อง ตามพระบาลีที่องค์สมเด็จพระเชศสีสุทรต้องตัดไว้ <c oughs> แต่ถ้าจะกล่ากันโดยในจะเป็นวิธีใดวิธ,วธีหนึ่งก็ตามแต่ว่าเข้าจุดบารมีสิบราการนี้ถือว่าใช้ได้เหมือนกันหมดก <c oughs> ารที่องค์สมเด็จพระบรมสุคตทรงตรัสหลักสิบรายการไว้อย่างนั้น ก็ถือให้เป็นศูนย์กลางของจิตใจในการก่อนทีเทามาได้ถวายพระพรมาถ้าจะฟังวาจาที่พูดก็ดูมันว่าจะเป็นคนไร้มญญย์ที่กล้าพูดแล้วกล้าถวายพระพรมาในวาจาที่ไม่ค่อยจะสมควรนักแล้วก็รู้สึกว่าเป็นวาจาที่ห้วนและขาดไป ในมันยายของความดีอาการทั้งนี้อาตมาก,ก็คงต้องขอประทานอััยอยากามาหาบอกพิพะรายสมพานตอนนี้ก็เพราะว่าเวลานั้นอาตมากำลังป่วยมากขันห้าไม่ดีถ้าแต่ว่าอาการของขันห้าไม่ดีของอาตมานี้ถ้าบรรดาประชาชนทั้งหลายจะสังเกตอาการภายนอกทางกายก็รู้สึกว่าจะสังเกตได้ยาก ทั้งนี้นอาตมาได้พยายามฝึกฝนตามกระแสระสทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระพู้มีพระภาคในด้านสังขารุปีขาย,ยานจนมีกำลังใจใช้ได้ตามสมควรไม่มากนักแม้แต่การที่ได้พบกับพระองค์ที่พระมหาบพิตระราชยสมภารมีพระมหากรุณาธิคุณ ไปบรรจุพระบรมสา,ารีริกธาตุที่จังหวัดสงขลาเมื่อวันที่26สิงหาคมในขณะนั้นอาตมาเองก็กำลังป่วยมากแล่เราไปไหนในความอดทนในการต่อต้านจากการทรมานจากโรคภัยไข้เจ็บด้วยกำลังใจตั้งแต่บัดนั้นไปจนมาแต่ความจร,งริงการป่วยมีมาก่อนการนั้นมากเรือนับแต่ขึ้นพศ2519 จงว่าทั้งวันที่ถวายพระพรแต่พระมหาบพิตรราชดสม่านมาวันที่18ตุลาคม2519อาการก็ยังไม่ดีขึ้นมาวันนี้วันที่26ตุลาคม2519อาการก็ยังไม่ดีนะักแต่ด้ว่าถ้าสิ่งใดเป็นจิตและเป็นประโยชน์ ประเทศชาติวงชนชาวไทยหรือว่าพุทธศาสนาอาตามาก็พร้อมที่จะปฏิบัติตั้งนี้ก็ถือว่าจะเป็นการสนองพระมหากรุณาดิคุณพระองค์สมเด็จพระสูงสวัสดิสโาคถ้าทางใดที่จะเป็นปัจจัยให้โลกมีความสุขแล้วบุคคลจะสามารถจะเข้าึึธงทำได้ ถึงแม้ว่าจะมีส่วนได้เพียงเล็กน้อยก็าตามทีอาจะมาก็ยอมปรีทุกอย่างคือเห็นแล้วว่าขันห้าไม่มีอะไรจรังย่างยืนการที่เยประคบระคุมขันห้าเกินไปก็จะได้ประโยชน์เพราะขันห้ามีแต่โทษไม่มีคุณแต่ <c oughs> ว่าทั้งนี้จะประนามขันห้าียเลยก็ทีเดียวไม่ได้การที่ขันห้าไปอนันจังหาความเที่ยงไม่ได้ ขันห้าเป็นทุกขังเต็มปวิความทุกข์ขั้นห้าเปนอนณตามีการสลายตัวไปในที่สุดเป็นครูที่มีความสําคัญแะบรรดาสาวกพระองค์สมเด็จพระทรงทันบรมศาสตร์สดามีการถอนตัวจากขั้นห้าวังนิพพานเป็นที่ไปในการนี้อาตมาก็ขอทบทวนอาศัยพระราชรดำรัสของเขา ของพระมหาบพิตรราชสมภารก็การนี้เสด็จมาวัดท่าสงสมัยนั้นวันที่สิบสิงหาคมสองพันห้าร้อสิบเจ็ดอัตามาได้ถวายแระพกรแด่พระมหาบพิตรราชสมภารไว้ว่าต่อไปประเทศไทยจะพ้นจากภัยพิบัติและก็จะมีความมั่งคั่งสมบูรณ์โอกาสนี้การนั้นเริ่มเข้ามาทึงแล้ว ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นสภาพแบบฟ้าเพื่อสงสว่างอากาศยังเขงพมพุกหมวอจะมีความลางความเลือนอยู่บ้างแต่ก็พอเห็นจุดหมายปลายทางลำไรนี่การพยากรณ์เขานั้นต้องถือว่าเป็นขพยากรณ์ตามกระแสรพระพุทธฎีกาขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสันดา,ส,าสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็กล่าวไปตามคำพยากรณ์ของพระอรหันสมัยกรงุงศรีอยุธยา นี่ใช่เป็นความรู้ขอาอัตมาเองการเวลาผ่านไปย่อมเห็นผลเมื่อวันที่20ตุลาคม2519อรตมาได้มีโอกาสเข้าปริกรัญชาการอาหารสูงสดอาศัยที่พลเรือเอกสังกัดเชนลอยอยู่ได้ส่งนายทหารเอาเครื่องบินตีกหมุนมารับแล้วก็วันที่22ตุลาคม2519ก็มีโอกาสเข้าไปอีกวาระหนึ่ง ครานี้ได้พบนายทหารส่วนใหญ่และคณะรัฐมนตรีบางท่านมีนายกรัฐมนตรีเป็นผู้นำในสนทนาปราศัยกันก็เห็นว่าทุกคนมีกำลังใจดีมีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติศาสนาพื่อหาสัตว์และกงชนชาวไทยก็เป็นที่น่าปลื้มใจและมีกำลังใจขึ้นแต่ทั้งนี้คนทุกคนถ้าย,ยังมีกิเลส องค์สมเด็จพระบรมโลกเเจตเคยทรงตัดว่าเป็นเรื่องธรรมดาที่เจตินาปรารถนาให้ปวงชนชาวไทยและส่วนรวมมีมีความสุขแต่ว่าในการบางครั้งบางท่านก็จะมีการเผลออยู่บ้างคําว่าเผลอย่อมมีได้แก่คนทุกคนที่ยังมีกิเลสแต่ว่าใครจะเผลอมากเผลอน้อยเท่านั้นแต่ถ้าในการนั้นเข้ามาถึงก็คงมีการแก้ไขเพื่อในทางถูกต้อง แล้วมาแก้ไขดำเนินทำามในทางถูกต้องดีแล้วแต่นานนานไปรถต่างๆแห่งความนิยมก็ยังค่อยเจือจะจะจืดจางไปบ้างตามสมควรแล้วก็จะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลงกันไปตามบกติเป็นกฎธรรมดาของโลกที่องสมเด็จพระสัมมาสัมพุว่าโลกหาที่สุดไม่ได้วัติพิทาของโลกจะวางไปในมุมใดมุมหนึ่งก็ตามที อย่าคิดว่าการอย่างนี้เหมาะดีแล้วสมดีแล้วถูกต้องดีแล้วไม่ต้องแก้ไขต่อไปอย่างนี้ไม่ใช่วิสัยของโลกโลกต้องมีการแก้ไขดัดแปลงอยู่ตลอดเวลาไม่มีอะไรทรงตัวดังนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะได้ทรงตรัสว่าโลกหาที่สุดไม่ได้ไม่เหมือนธรรมะวายธรรมมีที่สุดคือมีพระนิพพานเป็นที่ไปตามกระแสพระดัชนำหรัส ขาพระมาหาบอกพิตพระราชสมภารทรงตรัสถามอาการเรื่องของนิพพานมาสามตอนในวาระแรกในตอนต้นเ,นเดือนตุนลาคม2519อาตมาก็ได้วาถวายพระพรมาแล้วแต่ความจริงการถวายพระพรคราวนั้นคลุมเครืออยู่มากทั้งนี้ก็เพราะว่ากระแสพระราชดำรัสตรัสถามมาในคราวนั้นพระมาหาวพิษทรงตรัส ถามจบก็ใจดกอาตามาจะในหาทางถวายพระพรแบบโูปยอดนี่การถวายพระพรแบบโูปยอดจะให้ตรงตามความพระราชประสงค์จริง,รงๆก็ยอมเป็นไปได้ยากเพราะว่าทางปณิพันธ์นี้องค์สมเด็จพระพุทธมีพระพาเจ้าทรงวางไว้ทุกจุดถ้าอารมณ์ติดเข้าถึงใช้ได้มาคราวนี้ท่านหม่อมเจ้ายิางมีภาวะดีรังสิต ไปกลับมาแจ้งให้อตมาทราบว่าพระมหาบิพยาราจะสมภารส่งปตัดว่าจะฆ่าคพระองค์ก็สาม,มารถจะเข้าึงพงะนิพัน์ได้การที่มีกระแสพระดำตำหักแบบตรัสถามแบบนี้อาตมาเข้าใจตั้งนี้ก็เพราะว่าไม่ว่าอะไรทั้งหมดจะเป็นทายก็ดีสิงคนดีเนธรรมะ็ดีในบารมีสิบประการถ้ายึดมัน่นเสจริงๆอย่างใดอย่างหนึ่ง ็ยอมเข้าถึงพลิพภันฑ์ได้สม่ำเสมอการตนี้ปว่าการให้ทานและจาค่ะคำว่าจาค่แะแปลว่าการให้ที่ตัดอะไรเพี้ยเลยทานเป็นการให้ที่มีความเกื้อกูลซึ่งกันและกันในอารมณ์ใจของไทยกับราค่ะก็จาคะความจริงถ้ามองใก,กล้ๆก็เหมือนกับตัวเดียวกันทานก็ให้จาคะให้เหมือนกันให้ตัดทานให้เพื่อการเกื้อกูล นี่กำลังใจที่ให้ในฐานะที่เป็นจาคะก็ตัดเฉพาะให้ไม่หวังผลตอบแทนการให้ประเภทนี้องค์สมเด็จพระมาหามนีกล่าวว่าเป็นการทำลายโลภะความโลกที่มีอยู่ในจิตและองค์สมเด็จพระธรรมสัมมิก็เคยเทศกับพระอนาติบินิกาเศรษฐีหลายวาระตามที่ค้นคว้ายเห็นด้เห็นว่าองค์สมเด็จระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเทศกับท่านอนาธิบดีวินิกาเศรษฐีส่วนใหญ่เป็นเรื่องของทานมักจะไม่เคยปรารบเรื่องอื่นกับท่านอนาธิบดีวินิกาเศรษฐีแต่ถ้าว่ากระแสประสัทธรรมเทศนาพระองค์สมเด็จพระมหาบุนีจย่เทศเรื่องอะไรก็ตามในขั้นสุดท้ายโร่งมักจะลงด้วยอริยสัจสี่ในความฉลาดพระองค์สมเด็จพระมหามุนีที่เป็นสัพพันอู มาในการนี้พระมหาบพิตรทรงยืนยันมาว่าจาคะก็เขาเข้าถึงพระนิพพานได้อัตมาก็ขอยอมรับว่าเรื่องนี้เป็นความจริงซึ่งจะพิจารณาเห็นได้ว่าคำทานการให้แวะจาคะก็การให้เหมือนกันจาระฆะท่านให้เพื่อการตัดอันไลเสียเลยไม่มีการเกื้อกูลไม่ได้หวังผลจะตอบสนองมาในรูปไหนกพช่าง คือว่าเป็นการให้ตัดกำลังใจเพื่อทำลายโลภะความโลภในจิตเมื่อทำลายโลภะความโลภได้ก็ทำลายโทสะความโกรธได้เหตุที่จะทำลายโลภะความโลภกะโทสะความโกรธได้เราก็ต้องทำลายโมหะได้เสียก่อนนี่คนที่ให้ทายคนดีนี่คนที่ใช้คำว่าให้เด็กจาคะคือตัดอะไรก็ตาม ก็เป็นคนที่มีความฉลาดแล้วโมหะอาตมาเขากล่าวว่าเป็นความโง่จะไม่แปลว่าความหลงอย่างคนที่เขาพูดกันถ้าคนถ้าไม่โง่มันจะหลงได้ยังไงคนที่หลงก็เพราะว่าเป็นคนโง่ตอนนี้การให้ทานครั้งหนึ่งเรียกว่าจาคะโกตานขอถวายพระพรใช้สปรพทานซึ่งเป็นของง่าย บุคคลที่จะมีกําลังใจให้ทานแต่วันหนึ่งวาระทุกครั้งก็จะเห็นว่าบุคคลนั้นต้องใช้บารมีทั้งสิบประการครบถ้วนจึงจะให้ได้ถ้าบารมีสิบประการมีกําลังไม่ครบถ้วนการให้ทานก็จะเป็นการให้ทานแบบประเภทเกื้อกูลหวังผลตอบแทนยังไม่อยู่ในเกณฑ์ที่เด็กาจากค่ะ เรียกเ่าว,ว่ากําลังใจของท่านผคนนั้นที่เรียกกันว่าบารมียังอ่อนอยู่ยิงหวังมีการยืดหยุ่นคือต้องการให้แล้วก็ต้องการคืนหวังผลตอบแทนแต่การให้โดยอาศัยจาคะเป็นพื้นฐานอันนี้จะมาเข้าใจว่าองค์สมเด็จพระิชิตมานต้องตัดว่าต้องอาศัย,ศยกฎสิประการครบปุ่นคือบารมีสิบ ไี่เป็นความเข้าใจาอาตมาเองถ้าเป็นการผิดพลาดในการใดอาตมาขอรับผิดแต่ผู้เดียวได้โปรดอย่าออ่ายทรงเห็นว่าเป็นคําสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่อาตมากล้าถวายพระพรแบบนี้ก็เพมีความเข้าใจแล้วว่าพระมหาบุพพิตรมีความเข้าใจในว่ารมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิตรแก้วเป็นอย่างดี <c oughs> ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าคำถามที่ทรงตรัสมาก็ดีความห้องข้องใจที่ทรงแสดงออกมาทางท่านหม่อมเจ้าหญิงมาวดีก็ดีทั้งหมดนี้เป็นเครื่องชี้ให้เห็นว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจในพระธรรมคำส,สอนพระองค์สม,มเด็จพระชินบนบวรได้เป็นอย่างเลิศเป็นความเข้าใจที่ถูกต้องตามความเป็นจริง ทั้งน,นี้ต้องขอจำกัดว่าตาปัญญาพ่อตมาที่มองเห็นซึ่งการให้ทานครั้งหนึ่งการให้ทานแต่ละคราวทานเป็นบาร,รมีข้อที่หนึ่งการให้แต่นคนที่จะพึงให้ทานได้นั้นต้องระกอบกด้วยคุณธรรมหลายประการจรึงจะให้ได้การให้ทานต้องมีเมตตาเป็นเครื่องคํำจุน ถ้าขาดไม่ตาเป็นเครื่องคำจุนฉันแล้วการให้ทานย่อมให้ไม่ได้เพราะคนที่เกลียดอยู่ไม่มีใครให้คนที่เป็นศัตรูไม่มีคนตาตถนาจะพึงให้แต่กำลังใจยังคิดว่าบุคคลนี้เป็นคนที่ไม่ควรที่เราจะคบหาสมาคมก็เ,เกลียดในจริยาอย่างใดอย่างหนึ่งของเขาและก็ยังมีความรู้สึกว่าบุคคลนี้เป็นศัตรูของเรา ถ้าอารมณ์อย่างนี้มีกับบคุคคลผู้ให้บุคคลนั้นเขาจะให้ไม่ได้ฉะนั้นคนที่จะมารับทานจะเป็นศัตรหูหรือจะเป็นมิตรก็ตามผู้ให้จะต้องมีอารมณ์เริ่มตน้นคือเมตตาความรักมีความปรารถนานดีก่บบคุคคลผู้จะผู้รับจึงจะให้ได้อย่างองค์สม,มเด็จพระจอมไตรบรมสารสันดาสัมมาสมัมพุทธเจ้าที่มีพระมหากราุณาธิคุณ เมตตาในพระเทวทัตทั้งๆที่พระเทวทัตก็มีประกาศตนเป็นศัตรูกับพระองค์ทรงหาพยายามหาทางแกล้งแกล้งพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตระการได้อาศัยที่องค์สมเด็จพระมาธิจตมันมีพระมหากรุณาธิคุณมีเมตตาความรักมีกรุณาความสงสารในพระเทวทัตเห็นว่ามีความประพฤติผ่านมาในเนกชาติ องค์สมเด็จพระบรมโลกนาชมีความประสงค์จะเพึ่งแบ่งเบาความทุกข์ให้น้อยลงไปดิฉะนั้นพระเทวทัตก็อยู่จมปรังอยู่ในเวจีมหานรกสิ่งการนานฉะนั้นองค์สมเด็จพระพิชิตมารไดให้พระเทวทัตบวชแล้วก็สอนในได้ชานโลกีทรงภัญญาสมาบัติเป็นปัจจัยให้พระเทวทัตไม่ต้องลงต้องทุกขเวทนาในเวจีมหานรกสิ่นตลอดหนึ่งกับ ใช้เวลาไม่นานไม่กี่พันปีนักเมื่อพระพุทธศาสนานี้พ้นไปช่วงระหว่างที่พระศสอานยังไม่ตัดเวลานั้นพระเทวทัตก,ก็ยังมาเกิดเป็นมนุษย์ได้บรรลุเป็นพระปจจระเจกพระพุทธเจ้าตั้งนี้ก็พราะอาศัยความดีที่องค์สมเด็จพระมหามุนีทรงและนําสั่งสอนและเมตตาไม่ถือโทษเกลืก่อนพระเทวทัตอันนี้พระมหาบุพพิตจะทรงเห็นว่า คนที่จะพึงให้ทานได้อันดับแรกต้องมีเมตตาก่อนเป็นบารมีที่สองพราะถือทานเป็นบารมีที่หนึ่งนี่คนถ้ากระนาให้มีเมตตาเมตตานี่เป็นปัจจัยให้เกิดศีลคนที่จะมีศีลบริสุทธิ์ได้ของพระสายมีเมตตาเป็นบุเรจาริก <c oughs> คำว่าบุเรจาริกก็ <c oughs> หมายถึงว่ามีเมตตาไปเบื้องหน้า การถวายพระพรในคราวนี้ต้องกำลังม M.I. บางครั้งพูดไม่ชัดก็ขอได้โปดรดทราบว่ากำลังโบยอยู่เหมือนกันไขวัดกำลังเข้าจัดการกับขันห้าแต่ได้ว่าเป็นเรื่องของพระศาสนาอาตมาไม่ท้อใจในสองสามวันคือวันที่สามสิบเอ็ดตุลาคมกับวันที่หนึ่งก็จะเข้าเยี่ยมทหารที่จังหวัดน่านในฐานต่างๆกับ เียงรายหมอเตือนบอกว่าเวลานี้ไข้หวัดใหญ่เจ้าไข้เลือดกออกมีอยู่ที่นั่นอาตอมาก็ไม่หนักใจแะ่เป็นยังไงก็ช่างขันห้าจะพังไปเรื่องของขันห้าแต่หากการให้กำลังใจเห็นว่าบุคคลผู้อยู่ที่ชายแดนเขาเป็นคนที่มีคุณถ้าทหารซึ่งเป็นรั้วอ่อนแอถ้าสลายตัวพระศาสน,สนายอยู่ไม่ได้อาตอมาก็จะไป ถ้าบังเอิญมันจะตายสนานสนามรบก,ก็ตามใจถ้าหารจะได้ทราบว่าการป่วยไข้ไม่สบายการตายไม่ได้มีแก่ประชาชนอย่างเดียวแม้แต่พระก็ป่วยพระก็อย่างตายเขาจะได้มีความไม่ประมาทว้วอนุวาพระธรรมาเขาถวายพระพรต่อไปที่เมื่อกล่าวตัดดื่ยความก็เพราะว่าไอมันซ้อนเข้ามาด้วยความกแลมก็ซ้อนเข้ามา ถ้าจะฟังกันจริงๆพิจารณากันแล้วเห็นว่าเป็นจริยาไม่ได้ไม่สมควรที่จะทำไว้เพื่อพนเรื่องราวต่างๆแล้วมีการแกล้ม MI. แยมไอเพราะั้งนี้เพราะว่าขันห้าบังคับไม่ได้ถ้าจะมาก็เต็มใจที่จะถึงปฏิบัติในด้านธรรมะต่อไปนี่เป็นอนันว่าในเมื่อคนมีเมตตาแล้วสิ่งก็ต้องเกิดเพราะสิ่งทุกข้อจะมีได้เพราะอาศัยเมตตาเป็นบุเรจาริกเป็นเบื้องหนา้า เป็นอันว่าในขณะที่ให้ทานนั้นคนนั้นก็เป็นคนมีศีลด้วยเพราะว่าศีลเป็นปัจจัยให้มีอารมใจเ,จเยือกเย็นสร้างความเป็นมิตรคนที่ทำลายศีลแล้วศีลไม่มีมีอารมณ์อย่างเดียวคือความเหี้ยมโหดสร้างศัตรูเห็นว่าศีลข้อทั้งห้าขอ้อต่อสายเมตตาเป็นสำคัญนําหน้าคนเราจะไม่ฆ่าสัตว์ตชีวิต ไม่ทำลายก็อาศัยความรักรักแล้วทำลายไม่ได้รักแล้วขโมยของเขาไม่ได้เมื่อรักเสร็จแล้วทำลายจิตใจไม่ได้ก็แย่งขู่รักเขาไม่ได้เมื่อรักแล้วก็หกโมเทสไม่ได้รักแล้วก็ไม่สามารถจะทำตัวให้เละเทะเลอะเทะไรสติฉพวัญญะคือการดื่มสุราได้มีไรนี่พระมหาบอกพิเจดเห็นว่าการให้ทานก็มีต้องมีสิ่งเข้าควบคุม ถ้ามันมีสิ่งเขาควบคุมให้ทานไม่ได้ก็ขาดเม่ตานี่มามองกันต่อไปวนน่าขณะที่มีเมตตาจิตคิดจะสงเคราะห์ตัดอารมณ์ความผู้อของบุคคลผู้รับทานพูดมืนการเสริมสร้างความสุขของข่าก็มีความเป็นอยู่เป็นสุขโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้น